ว่าพี่น้องพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะคั่วรอ มันจะไหม้กระทะแล้วจ้ะ
เราจะใส่เกลือนะตอนนี้
เออมามา
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะคลิปนี้มาอยู่ที่ ครัวท้ายทุ่งนานะครับผมนะเสือกับยาชิก็กำลังทำกับข้าวนะครับผมโดยการนำกุ้งที่เหลือจากการกินหมูกระทะวันเกิดป้าแตนเมื่อคืนนี้นะฮะ นำมาต้มอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ นะจะทำเป็นเมนู แจ่วกุ้งเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ป่นกุ้งนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่การคั่ว พริกกับหอมก่อนนะครับผมนะเสร็จแล้วก็เอามาตำแล้วก็ปอกนะเปลือกกุ้งนะแล้วก็ตำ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 นะฮะใส่เครื่องปรุงรสก็มีผงนัวมีน้ำปลาน้ำปลาร้านะเกลือนิดหน่อยนะครับ ฝากรับชมคลิปนี้ให้กำลังใจเสือพาไปด้วยนะครับผมนะดูไม่จบไม่เป็นไรอย่างน้อยสัก5 นาทีก็ยังดีนะฮะแล้วก็มีช็อตเด็ดช็อตฮาอีกนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ
ใส่ไหมใส่เกลือ
เกลือใส่เกลืออย่างเดียว มานี่เสือจะใส่เอง
พี่น้องพี่น้อง อ่ะอันนี้จะคั่วรอ มันจะไหม้กระทะแล้วจ้ะ
เราจะใส่เกลือนะตอนนี้
มามา
ปิดฝา
ปิด อ่ะ
ดึงยัง ดึงยัง
ฮะ
ดึงปลักยัง
ยัง
ดึงแล้วดึงแล้ว
เอาดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงแล้ว
เคย นะได้ทำกับข้าวที่เป็นเตาฟืนนะฮะคุณผู้ชม เราถนัดแต่เตาไฟฟ้านะอยู่กรุงเทพนะฮะเราใช้เตาไฟฟ้านะครับ
ของแท้
ของแท้ของแท้
ว้าวน่ากินมากเลย
ไป ไปไปไป ไปกินกัน
เดี๋ยวยกไปก่อน
ไปยกไปเลย
นี่
ว่ายกกัน
มันจะโกะ
จริงนะ
มันจะไกลไปเรื่อยๆไหม
กว้าง มันจะกว้างดีกว่า
ตรงนั้นแหละมันคับแคบมันรู้สึกดูวุ่นวายดูอึดอัดดี
วุ่นวายใช้
เออวุ่นวายชายทุ่ง
ไปเอาไปเอาโคกไปด้วย นี่โคกกับถ้วยนี่ไปเลยนี่
นะยากถือกล้องตัวเองมาด้วย
อ่า
มา น้องแอน
ป้า
ไม่ใช่เลขที่
อะไร
32จริงเหรอ
ไม่ใช่เลขที่
มันคืออะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ลำดับ
ไม่ใช่ลำดับด้วยซ้ำ
มันคืออะไร
เอา ก็รายชื่อเข้าห้องได้ไง
เขาชื่อเข้าห้อง
เรียงรายชื่อ
เป็นคนที่32
ระดับสอบอยู่ที่สอง โอ๊ย
อืม
สอบอะไรนะ สอบอยู่ที่สอง
ไม่คือแม่เข้าใจว่ามันเรียงรายชื่อไหม
เขาไม่ได้เรียงรายชื่อ
เอาแค่ว่าเราสอบได้แล้วเราเอาคะแนนเราไปดู
เขา
ไม่ใช่
หรือว่ายังไงสานี่สอบแบบไหนสะลูก
เรียงรายชื่อไปมั่วซั่ว
คือเขาจับใส่ไปก่อน
แล้ว
อืม
มสี่
แต่ไม่ใช่คะแนน
อ๋อแล้วมสี่นี่มันมีกี่ห้องอะเนี่ย
เห็นเพื่อนบอกว่าปีนี้14
14ห้อง
14ห้อง
โอ้โห
แต่
ทำไมเยอะขนาดนี้
ลำดับหรือว่าแบบคะแนนที่สอบเข้ายากๆคือไอ้แผนกอะไรวิชาอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเป็นห้องพิเศษมากกว่า
ห้องพิเศษ
เพราะมันรับน้อยแล้วก็
อ๋อสอบยากรับน้อย
สอบยาก แต่เพื่อนหนูสอบมาสอบไม่ติดเลย
อื
ไม่ติดแล้วไปไหนทีนี้
ม
วิคณิตอีก
ไม่ติดก็เข้าคณิต
ไปสนิท
ใช่
อืม
ห้องพิเศษบ่อยเลยนะ
ห้องพิเศษก็วิคณิตแต่ว่ามันอาจจะเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษ
อืม
วัน
ติดตังเหรอ
แล้ว
อ๋อแล้วก็ นี่แหละ14มันเยอะเนาะนักเรียนที่วานอนนี่เยอะมากเลย
อืมเยอะ
ห้องหนึ่งมีกี่คน
จะรู้ไหมอ่ะหนูไม่รู้
20 30 ประมาณ
เกือบ 40บางคนนะเยอะหน่อยก็
อืม
อ๋อเนาะ
อ๋อ ห้องหนึ่งนั่นน่ะ
เด็กอะไรก็เราก็ได้เยอะจังวานอน
อืม เออเป็นอำเภอใหญ่เนาะ
อ้าว
อำเภอมันใหญ่เนอะ
รวมลิง
อำเภอใหญ่
อำเภอใหญ่
อืม
เออ นี่ใหญ่กว่าเต่างอยอีกนะ
ใหญ่กว่า
เพื่อนก็บ่นอยู่ว่าอำเภอใหญ่ไม่มีโรงหนังเลย
เป็นอำเภอใหญ่แต่ไม่มีโรงหนัง
ใช่
ไม่มีห้างใหญ่
ไปแล้ว
อืม เดี๋ยวถูกหวยก่อนจะเอาลงหนังไปวางไว้
ปาด
อืม
ลอตเตอรี่ก่อน
มาอะไรบ้าง
<laughs>
ก็เราไปดูหนังมากับเพื่อนมันดูลำบากต้องไปสกลไม่สกลก็ต้องไป ก็บางคนเขาก็ลำบาก เพื่อนก็เลยบ่นว่าแบบเออวานอนเมืองใหญ่ไม่มีอะ
ใช่แปลกมากเลย
จะหาเอาเจอ เอาออกอีกได้อีกนะปุ๊
อืมมันจะจำเอาบอกว่าเอาไปบ้านดูให้ดูด้วย ได้ละไม่เยอะหรอก เห็นย่า
ทำไมทำคิ้วอย่างนั้นน่ะ
เห็นย่าเห็นค่อยนะ
เอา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 
11 นาที
โอเค สำหรับคลิปนี้
อ่ะปิดคลิป
สวัสดีค่ะ
ของย่าล่ะ
7 นาทีสัมภาษณ์ไป
ทำไปเรื่อย
เราคือปีนี้ก็จะมีสามคนเนาะก็จะมีน้ำมนต์
ประมาณ
แล้วก็นาเดียแล้วก็หมิว
อืม
ก็จะมีสามคนที่ไปกับลุงใช่
ส่วนมากน่ะ FC จะคอมเมนต์มาว่า
ๆว่า
น้ำมนต์เป็นพี่หมิว
ก็ดูความสูงสิ
อืม เขาดูความสูงเนาะ
เออก็ดูความสูงของน้ำมนต์
เขาไม่ได้ดู
เวลาถ่ายรูปน้ำมนต์มาถ่ายรูปกับ
ไง
FC แล้วผมไม่ได้ย่อเลยเขาก็จะบอกว่าผมแล้วผมไม่ได้ย่อเลยโอ้ เวลาลำนะหนึ่ง
น้ำมนต์
หนึ่งเดียวที่สูงที่สุดเนี่ยนะแล้วก็สูงที่สุดชาวบ้านนะเมื่อวานลำ99นางลำเนี่ย เขาสูงกว่าเพื่อนเลยสูงกว่าทุกคน
อะไร